สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูวุ้นชาน้ำผึ้งมะนาวครับเป็นเมนูหวานหอมเย็นชื่นใจที่เหมาะกับช่วงหน้าร้อนแบบนี้มากๆเลยนะครับยิ่งเป็นช่วงปิดเทอมแบบนี้นะครับเราสามารถทำติดตู้เย็นไว้ให้ลูกๆทานได้เลยครับตัววุ้นเนี่ยมีรสชาติหวานอมเปรี้ยวแล้วก็มีความหอมของชาน้ำผึ้งมะนาวด้วยนะครับรับรองว่าใครได้ทานเนี่ยจะต้องติดใจแล้วก็ขอเพิ่มอีกถ้วยแน่นอนครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับอย่างแรกจะเป็นน้ำเปล่าเราใช้ประมาณสองลิตรครับต่อไปเป็นชาจีนอบดอกมะลิ สิบห้า กรัม น้ำตาลทราย สองร้อยห้าสิบ กรัม น้ำผึ้ง ห้าสิบ กรัม น้ำมะนาวประมาณ สาม ลูกหรือ หกสิบ กรัม สุดท้ายเป็นผงวุ้น แปด กรัมครับ ข้อมูลส่วนผสมทั้งหมดนี้ daddy ฝากไว้ให้เพื่อนๆใต้คลิปแล้วนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ขั้นแรกเรานำน้ำเปล่า สอง ลิตรไปตั้งให้เดือดนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ใบชาลงไปแล้วก็ปิดไฟได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็แช่ใบชาทิ้งไว้ประมาณ สาม นาทีนะครับ จากนั้นเราก็นำไปกรองด้วยผ้าขาวบางเพื่อนำใบชาออกนะครับ เราก็จะได้น้ำชาสำหรับทำวุ้นแล้วครับ เพื่อนๆไม่ควรแช่ใบชาไว้นานเกินไปนะครับ เพราะว่าจะทำให้น้ำชาเนี่ยมีความขมแล้วก็เฝื่อนได้ครับขั้นตอนต่อไปเราก็นำผงวุ้นมาใส่ลงในน้ำชาได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็พักทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาทีเพื่อให้วุ้นมันอิ่มตัวครับ พอเราแช่ผงวุ้นครบ สิบ นาทีเราก็ยกขึ้นตั้งไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่าถ้าวุ้นไม่ละลายเนี่ยมันก็จะติดทัพพีเป็นเม็ดๆแบบนี้นะครับ เราก็คนไปเรื่อยๆจนวุ้นเนี่ยละลายจนหมดนะครับ เพื่อนๆสังเกตว่าถ้าวุ้นละลายหมดแล้วก็จะไม่มีเศษติดที่ทัพพีแบบนี้เลยนะครับ ก็เป็นอันใช้ได้ครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็เติมน้ำตาลทรายแล้วก็น้ำผึ้งลงไปได้เลยครับ จากนั้นเราก็คนต่อไปเรื่อยๆให้น้ำตาลทรายกับน้ำผึ้งละลายเข้ากันครับ ตัวน้ำผึ้ง daddy ใช้เป็นน้ำผึ้งแท้เลยนะครับ พอเราคนจนน้ำผึ้งกับน้ำตาลทรายละลายเข้ากันดีแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ปิดไฟได้เลยครับ จากนั้นเราก็เติมน้ำมะนาวลงไปครับ เสร็จแล้วเราก็คนให้เข้ากันแล้วก็ชิมรสชาติได้เลยครับ ถ้าได้รสชาติที่ถูกใจแล้วเราก็เตรียมไปกรอกใส่พิมพ์ได้เลยครับ วันนี้ daddy ใช้พิมพ์เป็นถ้วยพลาสติกขนาด สองจุดห้า ออนซ์นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มีถ้วยแบบนี้เพื่อนๆสามารถเทใส่ถาดแล้วก็ตัดเป็นชิ้นก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่สะดวกเลยครับ daddy ก็จะนำมาเทให้เกือบเต็มเลยนะครับ เหลือพื้นที่ด้านบนไว้เล็กน้อยเผื่อเราจะใช้ตกแต่งครับ ในหนึ่งสูตรของเราวันนี้เราจะใส่พิมพ์ได้ทั้งหมดประมาณ ยี่สิบแปด ถ้วยครับ พอเราหยอดใส่พิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไป daddy ก็จะนำไปแช่ตู้เย็นนะครับ ทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง จนวุ้นเนี่ยมันแข็งตัวเลยครับ พอวุ้นแข็งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็นำมาตกแต่งหน้าได้เลยครับ Daddy ก็จะฝานมะนาวเป็นครึ่งซีกแบบนี้นะครับ เพื่อตกแต่งให้สวยงามครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูวุ้นชาน้ำผึ้งมะนาวครับ เป็นเมนูหวานหอมเย็นชื่นใจคลายร้อนอีกเมนูหนึ่งที่ควรมีติดตู้เย็นไว้เลยนะครับ ยิ่งเป็นช่วงปิดเทอมแบบนี้บอกเลยว่าถูกใจลูกๆแน่นอนครับ ตัววุ้นเนี่ยมีความหวานอมเปรี้ยว แล้วก็มีความหอมของชาน้ำผึ้งมะนาวด้วยนะครับ เราใส่เป็นถ้วยเล็กๆแบบนี้เวลาทานก็หยิบทานได้สะดวกครับ หรือใครจะทำขายทำไปทำบุญหรือทำไปแจกเด็กๆก็ได้นะครับ เพื่อนๆก็ลองนำไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ Daddy ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆอยากมีส่วนในการสนับสนุนช่องเรานะครับ เพื่อนๆสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ Daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ